เอ่อ
สามเจ็ด
ยังยังผมผมซื้ออ่าของมาแล้วครับของมาแล้ว
แตงโมเปล่า
อ่าแตงแตงโมยังไม่ได้มีไป
เอาไปด้วยก็ได้เอาไปสักห้าลูก
อ่า
อืม
เอาตรงไหนก็ได้ไปสักห้าลูกนี่เอาถุงใหญ่นี่สามสอง
อ่ามีแล้วลูกหนึ่งมีแล้วลูกหนึ่งเอามาสี่ลูกพอครับลุงพล
เอาไปห้าลูก
ห้าลูกนะลุงพลนะครับมอบให้ที่วัดห้าลูก
มอบกันไปมอบกันมา
อ่าลุงก็มอบให้ไปถวายพระนะคะ
ขอช่วยนะครับ
เออทำบุญก่อน
เอ๊ะไทยมันนอก
สาธุอนุโมทนาบุญด้วย
เออครับนี้
ผู้ซีผม
อย่างนี้
อ้าวอยู่นี่
นี่ครูซีอยู่นี่
ไหนเพื่อนผมอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ลุงพันธุ์เหมือนชุดสีฟ้า
ลุงพันธุ์แมงกะบี้แมงกะบี้อยู่ไหนนี่
โอ้
โอ้ย
ลืมผมหรือไงเนี่ย
ลืมแล้ว
อ่ะลุงพลก็มอบให้ทางวัดด้วยนะครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ลุงพันธุ์กับลุงพล
ไปพี่รถ
ลุงพันธุ์มาอยู่กับลุงพลแล้ว
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้พามากี่ลูกแล้วก็ใส่บาตรละลูกครับ
เออ
บาตรยัดใส่บาตรเลย
ลุง
ใส่บาตรเลย
ลุงใส่บาตรบอกใส่
โอ้เหมือนในหนังเลย เอาแตงโมใส่บาตรพระ
โอ้กัปตัน
มีช็อตเด็ดนะคะ มีช็อตเด็ด มีช็อตเด็ดค่ะตะวันนอกแบกอะไรอ่ะ
ลุงขาดจนได้ไม่ถึงพระ
โอ้มารถเอ็มเด้อเอ็ม เอ็มจ๋าเดี๋ยวก่อนนะคะ เอ็มเกิดอะไรขึ้นนะเอ็ม
แมงกะบี้จะไปที่วัด
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
ครับ
เดี๋ยวน้องเขาไปทำบุญเดี๋ยว
เมื่อกี้ลุงพลตอนนี้ลุงพันธุ์
ลุงลุงพลแล้วก็ลุงพันธุ์ต่อนะ
ลุงพันธุ์ต่อ
นี่เดี๋ยว
ครับ
อ่ะลุงพันธุ์อย่าลืมอวยพรน้อง
อันไหนทั้งนี้อ่ะอันไหนทั้งนี้อันไหน
พอหน่อยครับ
ทั้งนี้
ผู้อาวุโสครับผมอาวุโส
นั่งลง
นั่งลง
ยืน
อ้าวโอ้ย
ยังไงครับเนี่ย
ในนามของไทยบ้านนอกเด้อแล้วกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็
ครับผม
ในฐานะที่เขาเป็นยูทูบเบอร์นำกันเนาะ
ครับ
ก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้แมงกะบี้ทีมนะครับอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการแมงกะบี้เป็นคนหนุ่มนะนะครับ ผมก็หนุ่มกว่าไทยบ้านนอกหลายหลาย
ครับ
อ่าก็อ่าบางสิ่งบางอย่างก็คือต้องพึ่งพาอาศัยแมงกะบี้เด้อ
ครับ
อ่าในฐานะที่ไทยบ้านนอกนี่อายุหลายแล้วเท่าเป็นสวแล้ว
นะต่อเลยเหรอ
ต้องพึ่งพาอาศัยน้องนุ่งลูกหลานเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มแข็งแรงเบิ่งเหงื่อซัดโอ้โหพี่น้องนี่คือความหนุ่มนะอ่า
ร้อน
คนข้างนอกเข้านะว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หากว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งที่งามแล้วนะครับแล้วก็สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนส่วนรวม แล้วก็ส่วนตัวเฮานะครับ ผมในบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ทำไปเนาะนะครับ
ครับผม
แมงกะบี้เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะอ่าแล้วก็ขอให้นำอ่าสิ่งที่ดีให้กับชุมชน ให้กับนำเสนอ FC พี่น้องเฮาต่อไป ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากไทยบ้านนอกเด้อแล้วก็จากกันพี่น้องยูทูบเบอร์น้ำกันนี่ละ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
พลังมาเป็น
ชวดเฮ้ย
โอ้ยนี่นะ
คู่คู่สีต่างวัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่อง
อะไรครับอะไรครับ
เสียจากภารกิจไปสังฆทานแล้ว มาช่วยคุณลุงปูกระเบื้องเด้อ
มาครับ
ถ้าไม่มาวันนี้เราขาดกัน
นะ
มาครับโอ้มาครับมาครับมาโอเคครับ
อ่าโอเคเด้อเพื่อมาช่วยคุณลุงเพิ่น
อ่าโอเค
แม่พี่ก็จะไปทำ
เดี๋ยวขอตัวไปวัดก่อนนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับโชคดีนะแมงกะบี้สาธุสาธุบุญด้วยเด้อ
น้องเขามีอะไรจะให้
อ๋อมีอะไรจะให้ใช่ไหม
ใครมีอะไรให้โอ้มีอะไรจะให้อีกโอ้โหนะคะ ดีนะคะคลิปนี้ยังไม่ถึง 8 นาทีด้วย
ให้โมโม่นี่บอกเอาลงเลยจ้ะ
อันนี้ไปถวาย
โอ้นี่ไปถวายบอก
ลุงพลอ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆของแมงกะบี้เนาะนะครับมอบให้ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝอยทองครับฝอยทอง
ปลาขาวม่าบ่นี่
ไม่ใช่
ฝอยทอง
สีเหลืองๆนึกว่าปลาขาวม่า
เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับผมโอเคครับ
โอ้กินแล้วไหนบัตรคืออยู่ในกล่อง
ฮะ
โอ้สุดยอดเลยขอบคุณนะครับแมงกะบี้
ครับผมแบ่งเพื่อนกินด้วยนะ
แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ด้วยนะครับ.